สวัสดีครับกับยายสมก็บ้านๆครับอ่านี่แมงกินนู่นหลังจากเขาแกะปีกแกะขาแล้วครับถึงขี่มันออกแล้วครับนี่ได้มาสิแล้วแมงกินนู่น ประมาณห้าสิบตัวครับ เอามาป่นน้ำกันครับผม หรือน้ำพริกแมงกินนู่นนะครับป่นใส่กับม่วงนี่นี่ก็พริกขัวแล้วครับพริกหอมกระเทียมครับ มาโขลกกันครับ โขลกละเอียด นี่ก็ตำแหลกพอสมควรแล้วล่ะครับ ตามด้วยแมงกินนู่นเลยครับ ตามบดปนใส่กันกับพริก กับกระเทียมกับหอมแดง นี่ก็แมงกินนู่นก็แหลกได้ที่แล้วครับผม ตามด้วยบักม่วงครับบักม่วงนี่บักม่วงป่าครับ รสเปรี้ยวถึงใจ ม่วงป่านี่ ตำปนลงไปเลย ป่นแมงกินนู่นใส่บักม่วงป่า ตำคลุกเข้าเข้ากันแล้วเอามาซิมเบิ่งครับปรุงรสชาติกันมานี่ นี่ จ้า อืม หลังจากเราตำบักม่วงใส่ป่นเข้าไปแล้วครับเรามาปรุงรสกันครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ นี่ละน้ำปลาร้า เพิ่มความนัวครับความเค็มหน่อยๆก็ประมาณช้อนกว่าๆครับผม น้ำปลาร้าใส่ลงไป ตามด้วยชูรส ครับชูรสก็ประมาณ ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณช้อนโต๊ะครับผม โอเคเข้าเข้ากันครับ ปรุงรสตามชอบครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟเลยแล้วครับผม ครับนี่เสร็จแล้วครับ แจ่วบกแมงกินูนใส่บักม่วงป่าครับผม รสชาติแซ่บถึกใจอีหลีครับผม นี่แมงกินูนนี่ก็มีไข่อยู่เด้ นัวครับ แซ่บๆ อืมรสชาติถึงใจ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่คือแมงกินูนครับผมอ่าแมงกินูนขัวแล้วครับ นำมาแกะขี้ออกครับแกะปีกครับ เด็ดปีกเด็ดขาออกครับ ขี้มันออก เราสิเอาไปป่นนะครับผม